สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอานาบ่าวนาสาวผู้สู่สุผู้สุคนนะครับเนาะ มื้อนี้ก็เฮาก็สิพากันท่า อ่ามาทำการรีดนมคือเก่านะครับมื้อนี้ อืม เดี๋ยวออกไปไล่งัวนำกันครับไล่งัวมาเข้าซ่องเพื่อว่าจะล่อ อ่าต้อนเขามาช่องรีดนมนะครับเนี่ยจะออกไปไล่งัว ขออภัยเสียงดังนะครับเนาะในคอกงัวจะมีพัดลมหลายตัว เดี๋ยวเราจะทำการไล่งัว นี่ไปเอาไปเตรียมทะเลาะนะครับเนาะไปกันเลยไล่วัวนะครับมาไล่งัวซอยกันครับ อ่างน้ำล้างงัว ล้างน้ำงัวเนาะนี่ เอาล้างแล้วเราก็เอาก็ล้างทุกวันนะครับ ไปแล้วงัวเตรียมเขาซ่องแล้วมารอ เราจะมารอถ่า ออกจากคอกไปก็จะเป็นช่องตั้งหากอยู่ข้างนอกเนาะ อ่า จะมีประตูปิดเปิดอยู่ งัวออกไปเบิดทุกตัวแล้วเราก็ทำการปิดประตูไว้ก็สิเหลือแต่อยู่หม่องช่องรอ ทำทำรอผู้รอผู้โดยสาร เข้าไปในห้อง นี่นะครับงัวเขาไปเบิดแล้ว เราก็จะทำการปิดประตู ตรงคอกงัวนี่ก็สิบ่มีงัวจักตัวแล้วครับเพราะว่าจะไปรอรอรอแล้วครับไปเบิ่งกันเลยครับขั้นตอนในการรีดนมเป็นจั่งใด ตอนนี้งัวก็เข้ามาเบิดแล้วครับ ทั้งหมดยี่สิบตัวเข้ามาหมดแล้วเต็มซองแล้วไปกันเลย เราจะเริ่มทำความสะอาดนะครับ น้ำล้างเต้า ให้สะอาด แล้วก็ผ้ามาเช็ดคือเรา เป็นไงงัวเข้ามาครบทุกตัวแล้วบ่ ครบแล้วว่าซั่นครบแล้วปิดประตูล็อกไว้แล้ว ทำการล้างเลย ว่ามีจักตัวทั้งเบิด มีห้าสิบห้าตัวว่าซั่น เสียงพัดลม เสียงพัดลมดัง พัดลมมีหลายตัวพอ อาจจะมีเสียงรบกวนจักหน่อยเนาะ จะ แล้วก็ ถ้าบ่เปิดพัดลมมันก็ร้อน
เอา <laughs> ไปบังกล้อง สาวหนองคายล้างแล้วก็ ปกติก็สิมาเซ็ตให้ ตากล้องเนาะพี่น้องเนาะ แต่วันนี้ สาวหนองคายสิจับกล้องถ่ายตากล้อง ใส่นมรีดนมจ้ะ นี่ ล่ะจ้ะพี่น้องการเฮ็ดงานสาวหนองคายเนาะ ล้างแล้วก็สะอาดเช็ดให้แห้งจ้ะพี่น้อง จ้ะ เช็ดให้เต้าเพิ่นแห้งเนาะ รีดเอานมเพิ่นมันก็สิได้สะอาด สะอาดดีวะพี่น้อง นี่จ้า นี่ล่ะจ้ะเฮ็ดงานซุมื้อก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มื้อละสามสามเวลาเนาะจ้ะมื้อละสามคาบอืมเห็นบ่เขาก็ล้างสะอาดแล้วก็เช็ดให้แห้ง ก็มาใส่เพิ่น อ่าก็มาล็อกเพิ่นไว้เนาะพี่น้องคันนมหมดแล้วก็มาปล่อยเพิ่นออกจ้า เพราะว่าถ้าบ่ล็อกอ่ารีดอ่าที่ว่า ถ้าบ่ล็อกเพิ่นไว้นี่ อ่าดูดนมเพิ่นบ่หมดหรอกมันเสียเนาะจ้ะนี่โตแดงๆนี่พี่น้อง นี่จ้ะ นี่ จ้ะ อืม จ้า มันผู้ลางคนว่าบ่ย้านมันเตะติติพี่น้องบ่ย้านมันดีดบ่ย้านมันเตะติแต่ว่ามันก็ ลึงแล้วแหมจ้ะ มันลึงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันลึงแล้วก็เลยก็ปกติธรรมดาจ้ะเอาก็เบิ่งอาการของงัวเนาะถ้าเพิ่นสนี่แน่เพิ่นก็อาการบ่ดีอารมณ์เพิ่นบ่ดีเพิ่นหืนฮัดหืนฮัดเนี่ย เฮาก็ค่อยเฮ็ดเอาจ้ะเฮาอย่าไปแฮงเนาะพี่น้องเนาะ จ้า ยี่สิบตัวรอบละยี่สิบตัวเด้อพี่น้อง จ้ะ รอบละยี่สิบตัวสามรอบ แต่ว่าช่วงนี้อ่าเพิ่นไปรอคลอดหลายจ้ะยังอยู่ห้าสิบห้าตัว ไล่ไปรอคลอดเนาะพี่น้องเนาะ ไล่ไปรอคลอดอ่ะ อ่าเจ็ดเดือนจ้ะพี่น้อง ได้เจ็ดเดือน เจ็ดเดือนแล้วก็ไล่ไปอยู่พุ่นสองเดือนสามเดือนคลอดแล้วก็ไล่ขึ้นมาจ้ะ สมมติว่าตัวนี้ไล่ไปแล้วหาตัวยังอยู่หาสิบห้าตัวแล้ว ตัวอื่นที่ไปล่อคลอดก่อนนั่นเพิ่นก็มาพี่น้อง เพิ่นก็ออกมาจ้ะ ก็ไล่มา นี่จ้า นี่จ้ะพี่น้อง สาวหนองคายบ่ได้ใส่ดอกจ้ะ คันใส่หลายก็เจ็บคิงเนาะพี่น้อง เพราะว่า โตอันนี้รีดนมบ่แม่นเบาๆเด้อจ้ะสามโลเพิ่นเด้อพี่น้องแต่ละโตนี่จ้ะ ใส่อันนี้หลายก็ เจ็บคิง เอ็นเขาเปื้องแม่พี่น้อง ส่วนมากก็มีแต่ตากล้องล่ะจ้ะเป็นผู้ใส่เนาะ สาวหนองคายเป็นผู้ล้างแล้วก็เช็ดเต้าให้ เช็ดเต้าให้แล้วก็ เพิ่นเป็นผู้ใส่สาวหนองคายก็ใส่ ทีละสี่ สามสี่โตแต่ละรอบแต่ละมื้อ แค่นั้นล่ะจ้ะ บ่ได้ใส่อันนี้เด้พี่น้อง โอ้ ตัวนี้นมตัวนี้ เพิ่นนมเสียจ้ะพี่น้อง เพิ่นนมเสียนี่ ติดขาแดงๆไว้นะพี่น้องเนาะนี่ ติดขาแดงๆไว้คือนมเสียจ้ะ เพราะว่าเฮาฉีดยาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เอาเอาแม่
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ครับก็ขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องทุกคน ที่อยู่โคกอยู่ป่าอยู่นาอยู่ดงอยู่ป่าเห็ดป่าหน่อไม้เนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจสาวหนองคายพาเลาะ ก็บ่มีอย่างหลายมีแต่คำขอบคุณนี่แหละ แล้วก็ขอให้พี่ให้น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี เงินในน่องทองไหลมา ก็สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ